สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ X-Snap ครับ วันนี้มารีวิวฮะ โทรศัพท์มือถือ Sony Xperia Xz1 นั่นเองนะครับ เชื่อว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นหลายๆคนที่ชอบเสพมือถือเก่านะครับ ชอบซื้อมาลองชอบซื้อมาเล่นนะฮะ หรือว่าบางคนนะครับในอดีตเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้รุ่นนี้นะ แต่ว่าก็มีความอยากได้นะครับ ในปัจจุบันก็เลยลองสอยมาเล่นดู เชื่อว่าหลายๆคนคงเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่า Xz1 นะครับยังน่าใช้ไหมในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยผมจะมีเครื่องเทียบให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบตระกูล X Z มากๆของ Sony นะครับ ผมจะมี X Z Premium นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลย แล้วก็ Xz1 นะครับเป็นตัวกลางนะฮะ แล้วก็น้องเล็กสุดคือ Xz1 Compact นะฮะ ลองฟังดูนะครับว่าเครื่องไหนเหมาะกับใครอะไรยังไงนะ ไปดูกันครับ ในส่วนของสเปคนะครับก็คงไม่ได้เล่าย้อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง สาม ตัวเนี่ยสเปคเกือบจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ขออนุญาตให้ทุกคนลองเปิดใน Google ดูแล้วกันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าเป็นในความรู้สึกที่ใช้งานเลยแล้วกันครับ จะได้ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าต้องการใช้แบบไหนนะอ่ะส่วนตัวนะครับข้อแรกเลยนะครับที่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะขอยกให้กับ Xz1 นะครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางนะฮะระหว่าง Compact แล้วก็ Premium นะครับถามว่าทำไมผมถึงให้ Xz1 เป็นที่หนึ่งใช่ไหมอ่ะ X Z Premium ครับ มีจอคมชัดขนาด โฟร์ เค นะฮะ ซึ่งเกินจำเป็นไปสำหรับผมนะครับ ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันหมดค่อนข้างไวนะฮะ Xz1 เนี่ยอยู่ได้นานกว่านะครับ ส่วน Xz1 Compact นะครับ ถามว่าทำไมไม่ให้อันดับที่หนึ่งนะฮะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยสเปคมันแรงมากนะครับ การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างโอเคมากๆเลยคือผมมีพรีเมียมก่อนแล้วก็มาซื้อ Compact ทีหลังนะครับ แต่เจ้า Compact เนี่ยพอใช้ไปสักพักนะครับ รู้สึกปวดตานะครับ เพราะว่าในปัจจุบันแล้วมือถือจอเท่านี้เนี่ยถือว่ามันเล็กมากๆนะครับ มันเหมาะกับคนที่ต้องการจะพกเป็นเครื่องสำรองเอาไว้โทรเข้าโทรออกหรือว่าใช้ฉุกเฉินอะไรประมาณนั้นนะ และผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับการจับถือนะครับ ในส่วนของ X Z Premium อ่ะมันใหญ่เกินไปนิดนึง แม้กระทั่งว่ามือผมจะใหญ่แล้วนะ แต่มันก็ยังรู้สึกถือลำบากนะครับ ตึงๆมือ เพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างจะกว้างนะฮะ ส่วน Xz1 Compact ครับ อันนี้จับสบายที่สุดเพราะเครื่องมันเล็กนะครับ จับถือสะดวก แต่ก็อย่างที่บอกไปจอมันเล็กไปนะฮะ เพราะฉะนั้น Xz1 นะครับเลยเป็นที่หนึ่งในใจของผมนะฮะ ทั้งด้านการจับถือนะครับที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากนะ แต่มันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้น แต่มันก็โอเคอะมันจับถือได้ดีนะครับ เรามาว่ากันเรื่องแบตเตอรี่กันหน่อยดีกว่านะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมือถือใหม่ๆเนี่ยแบตเขาก็ใหญ่กันหมดแล้วนะครับ อยู่ได้นานมากๆนะครับ แต่ว่าเจ้าสามตัวนี้เนี่ยโอ้โหลอมล่อครับ จะหมดวันแหล่ไม่หมดวันแหล่นะฮะเดี๋ยวผมเรียงให้ฟังนะครับว่าตัวไหนแบตน่าใช้ที่สุดนะฮะ อันดับที่หนึ่งนะครับ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ต้องยกให้ Xz1 Compact นะฮะ ด้วยความที่มีหน้าจอเล็กนั่นแหละ แล้วก็การแสดงผลที่ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ทำให้แบตเนี่ยมันอยู่ได้ค่อนข้างนานเลยนะฮะ อันดับที่สองครับคือตรงกลางนั่นเองครับคือ Xz1 นะครับ หน้าจอคมชัดครับ แต่ไม่ได้คมขนาด เอ็กซ์ แซด Premium นะฮะ การใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็โอเคครับ อยู่ได้นานเป็นอันดับที่สองนะครับ ส่วนอันดับที่สามนะครับ กินแบตที่สุดคือ เอ็กซ์ แซด Premium นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีหน้าจอ โฟร์ เค ครับ สรุปแบบง่ายๆแบบนี้เลย ทำให้มันเนี่ยผลาญแบตมากๆครับ ก็เลยหมดไวที่สุดนะครับ Xzp เนี่ยไม่หมดวันแน่นอนนะครับ Xz1 ใช้ไม่หนักมากหมดวันนะครับ ส่วน Xz1 Compact นะครับ ถ้าใช้น้อยๆ ใช้ไม่เยอะเนี่ยข้ามวันสบายๆนะครับ บางทีอาจจะได้ สอง วันด้วยนะ ทีนี้มาเข้าประเด็นสำคัญกันครับ เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม มือถือพวกนี้ยังคงใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับคนที่ต้องการแอปที่รองรับ Android เวอร์ชันใหม่ๆ ข้ามได้เลยนะฮะ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยไม่ได้รับการไปต่อแล้วนะครับ อย่าง Xz1 Compact หรือว่า เอ็กซ์ แซด Premium เนี่ยหยุดที่ Android เก้า นะครับ อัปเดตไม่ได้แล้ว ส่วน Xz1 นะครับ ตอนนี้ในเครื่องในมือผมเนี่ยเป็น Android แปด นะครับ คิดว่าน่าจะอัพขึ้นไป เก้า ได้แหละ แล้วก็สุดแค่นั้นนะครับ ไม่สามารถจะไปต่อได้อีกแล้ว ก็คือสุดทางของเขาแล้วนะครับ ส่วนการใช้งานครับ สรุปให้ฟังแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ การเล่นโซเชียลทั่วไปยังคงลื่นไหลทั้ง สาม ตัวนะฮะ เล่นได้แบบสบายๆครับ Facebook ดู Reels นะฮะ ดู Short ดู YouTube อ่า ดูคลิปต่างๆเนี่ยดูได้สบายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ถ้าต้องการเล่นเกม อาทิเช่น อาร์ โอ วี นะครับ Xzp เนี่ยตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าแบตยุบไวและเครื่องร้อนพอสมควรนะครับ Xz1 พอเล่นได้ครับ ส่วน Xz1 Compact เล่นได้ แต่ว่าจอมันเล็กมาก ปวดตามากครับ ไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะ ส่วนเกมอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยก็พอเล่นได้ในระดับของมันนะครับ ไม่สามารถจะปรับ High ได้อยู่แล้วเนาะ ก็ปรับได้ประมาณว่าต่ำถึงกลางแบบนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อมาเสพหรือว่าซื้อมาเพื่อย้อนวันวานนะครับ หรือว่าชอบการดีไซน์หรือว่าของวินเทจพวกนี้เนี่ย ส่วนตัวคิดว่ามันก็โอเคนะครับ มันยังใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่เล่นเกม แค่ถ่ายรูปบ้างเล็กน้อย หรือว่าใช้โซเชียลทั่วไปโทรเข้าโทรออกอะไรแบบนี้เนี่ย ยังใช้ได้แบบสบายๆนะครับ พูดถึงถ่ายรูปไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีรูปให้ดูกันด้วยนะครับ ที่ถ่ายมาจาก Xz1 นะฮะ ต้องบอกเลยว่ากล้องทั้งสามตัวเนี่ยพอกันหมดนะครับ ก็เลยเอาของ Xz1 มาตัวเดียวนะฮะ ซึ่งลูกเล่นกล้องเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับ มีโหมดออโต้ที่มันทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็ มีโหมด manual สำหรับคนอยากจะปรับเองต่างๆเนาะอ่ะย้อนไปโหมด auto หน่อยนะครับโหมด auto ของเขาเนี่ยก็มีการเหมือนเหมือน เอ ไอ นะฮะในการจับเลือกว่าอันนี้เป็นฉากหลังอันนี้เป็นแบบธรรมชาติอะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็คำนวณให้เสร็จสรรพเนาะแต่ว่าใครที่หวังว่ามันจะแบบจัดการเรื่องไฮไลท์เรื่อง contrast ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมือถือมาหลายปีแล้วว่าแล้วก็ไปดูรูปกันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมก็ถ่ายมาหลายสภาวะแสงนะครับทั้ง indoor outdoor นะครับท้องฟ้าย้อนแสงนะครับก็ยำรวมๆมานะครับก็ลองไล่ๆดูไปนะครับแล้วก็สามรูปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตำหนินะครับของเครื่องนะครับที่ผมสั่งมานะฮะเพราะว่าสั่งในแอปพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เหมือนเขาทำการเปลี่ยนแบตแค่อย่างเดียวครับนอกนั้นจะเป็นของเดิมๆทั้งเครื่องอะไรประมาณนี้เท่าที่หาข้อมูลมานะก็จะมีตำหนิมาบ้างนะครับซึ่งบางคนเขาก็โชคดีเหลือเกินนะฮะดูเขาคอมเมนต์ก็คือแบบโอ้สวยมากไม่มีตำหนิเลยอะไรแบบนี้ของผมเนี่ยมีตำหนิมีริ้วรอยมาบ้างนะครับก็ลงไว้ให้ดูเป็นสามรูปสุดท้ายนะครับถ้ารับกับตำหนิตรงนี้ได้เนี่ยก็สั่งมาใช้งานได้เลยนะฮะส่วนใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ถามผมได้นะครับอะไรที่ผมตอบได้ผมจะตอบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเอ่อเราเป็นคนที่ชอบอะไรเหมือนกันเพราะคิดว่าถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะชอบของแบบนี้เหมือนกันแหละถึงได้เข้ามาดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับถ้าชอบ เอก Snap ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะแบบกดอะไรก็ได้ครับกด sub ก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะฮะจะได้มีแรงทำไปเรื่อยๆนะซึ่งเอาตรงๆนะครับในการทำคลิปตรงนี้เนี่ยผมก็แทบจะไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับมันมันได้จากตังเนี่ยมันต้องมาจากยอดวิวใช่ป่ะล่ะซึ่งผมทำเนี่ยคลิปมันก็อาจจะวิวไม่ได้สูงอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ช่องที่แบบติดตลาดเนาะแต่ก็หวังว่าคลิปที่ทำไปเนี่ยทำให้คนดูอาจจะแบบ happy หรือว่า guideline เป็นทางได้เพราะว่าตัวเราเองบางทีอยากซื้อของพวกนี้เนี่ยบางทีมันก็หาดูคลิปยากอะไรแบบนี้ซึ่งถ้ามีโอกาสได้ครอบครองหรือว่าซื้อมาใช้หรือว่าซื้อมาลองเนี่ยก็เลยมาทำคลิปรีวิวให้ดูกันนะครับประมาณนี้เออถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดอะไรก็ได้แล้วแต่เลยแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้แล้วครับตอนนี้ผมไปก่อนนะครับคุณอยู่กับ X Snap เหมือนเดิมสวัสดีครับ